โอ้โหหรูเลยนะคะ วันนี้เราอยู่มาที่คอนโดพูลวิลล่าที่หรูและก็แพงที่สุดนะ เกิดมายายนี่ยังไม่เคยเลยนะเนี่ย ครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะ โอ้โห เรามาดูเลยนะคะ นี่เลยนะคะนี่ โอ้โห นี่ โซฟานะคะ นี่นะคะ นอนได้สองคนนะคะ นอนได้สองคนตรงโซฟานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ นอนได้อีกหนึ่งคนนะคะ แต่ว่าเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 ประมาณ 10 15 16 คนนะคะ นอนได้เลยนะคะ เพราะว่าเตียงข้างบนก็ใหญ่มากนะคะ FC นี่เลยนะคะ ก็มีทีวีนะคะ มีทีวีนะคะ โอ้ เดี๋ยวเปิด เมื่อคืนนี้ก็โอ้ก็เปิดคาราโอเกะนะคะ เปิดคาราโอเกะให้ดู นี่นะคะ โอ้โหนะคะ นี่นะ แล้วก็สำหรับหนุ่มๆนะคะ เนี่ยแทงสนุกเนาะ นี่เลยนะคะ นี่ก็มีโต๊ะอาหารนะคะ มีโต๊ะอาหาร นี่นะคะ อันนี้คือข้างล่างนะคะ ข้างล่าง จะให้ดูนะคะ อันนี้ฮันนี่นอนนี่เลยนะคะ เมื่อคืนนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ห้องนอนสุดหรู ห้องนอนสุดหรูมากๆเลยนะคะ FC อันนี้นะเกิดมายังไม่เคยนะคะ ไม่เคยได้มีห้องนอนหรูๆอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นะคะ โอ้ สีเหลืองด้วยนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นสีชมพูนะคะ นี่เปลี่ยนมาเป็นสีเหลืองนะคะ นะคะ แล้วก็เราเปิดประตูออกไปนะคะ ตรงนี้นะคะ มันก็จะติดกับสระน้ำพอดีนะคะ นี่ค่ะ ห้องนอน เนาะ ก็จะมองเห็นข้างนอกได้เลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือห้องนอนฮันนี่นะคะเนาะ เมื่อคืนนี้นอนนี่แบบยังหรูหราอลังการเลยค่ะ นะ หรูหรามากเลยนะคะ FC โอ้โห นี่เลยนะคะ แบบ อันนั้นก็ตู้นะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ นี่นะคะ สำหรับเรามาพักนะคะ มีผ้าขนหนูนะคะ อุ้ย นี่นอนเตียงคู่สบายเลยนะคะ ถ้าใครมีคู่นะคะ มานอนนี่ได้เลย สบายมากนะคะ FC จ๋านะคะ โอ้ยนอนสบายๆนะคะ FC จ้านี่ค่ะ โอ้ย โอ้ยนี่ค่ะนอนนะคะ โอ้สบายมากเลยเตียงใหญ่มากนะคะ โอ้ย ผ้าห่มก็อุ่นนะคะ FC เลยนะคะ โอ้โหแบบ โอ้สุดยอดมากเลยนะคะ FC จ๋านะคะนี่แหละค่ะ โอ้ยนุ่มมากปกตินะคะนี่จะ ถือผ้า เขาเรียกผ้าเน่าเนาะผ้าเน่ามาด้วยนะคะ FC จ๋านะคะแล้วทีนี้วันนี้รู้ว่าลุงจิมให้อยู่บ้านหรูนะคะบ้านหรูราคา แบบ อันนี้ก็คงไม่มีปัญญานะคะ วันละ 7,500 นะคะ FC นะคะข้างบนมีอยู่3ห้องนอนนะคะแต่ก็นอนได้ เตียงมันมีห้องเตียงคู่นะคะเตียงคู่ก็นอนได้4คนนะคะ ส่วนเตียงเดี่ยวก็นอนได้2คนนะคะ ข้างบนนอนได้1 2 3 4 5 6 7 8 4 8 10นอนได้ เยอะมากนะคะข้างบนนอนได้10กว่าคนนะคะเพราะว่ามี5เตียงเตียงใหญ่ๆเนี่ยค่ะมีแต่เตียงคู่นะคะมีแต่เตียงแบบใหญ่ๆมากนอนสบายมากเลยนะคะ ข้างบนนอนได้10คนนะคะข้างล่างก็ นี่แหละค่ะ ได้เยอะนะคะ15 16คนนี่ได้เลยนะคะ รวมเด็กๆก็20คนได้นะคะนะ นี่ค่ะ มาครอบครัวได้เลยนะคะโอ้เตียงนุ่มมากนะคะผ้าห่มก็ นุ่มมากเลยนะคะ FC หรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะ FC นะ นี่จะนอนให้ดู โอ้ย เกิดมาไม่เคยสักที นี่นะคะ FC เมื่อคืนนี้นอนสบายมากๆเลยโอ้นะคะ นี่นะคะ โอ้ย เอ้ย เมื่อไหร่จะมีวาสนามีห้อง หรูๆอย่างแบบนี้จากสีนอนนะคะมีเตียงนุ่มๆเนี่ยค่ะเนาะโอ้ยจะมีวาสนาไหมเนาะได้เป็นของตัวเองเนาะได้เท่านี้ก็ห้องเท่านี้ก็โอ้โหเตียงหรูๆแบบนี้เนาะคงจะดีนะคะ FC นี่ค่ะเนาะโอ้เนาะนี่ค่ะอยากได้แบบนี้จังเลยเนี่ย โอ้ยหรูหรามากเลยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะคะเดี๋ยวจะไปดูในครัวนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะคะว่า จะ หรูขนาดไหนนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ผ้าห่มก็ สีสวยๆนะคะ นี่สีนี้ชอบมากนะคะ สีโอรสอะไรอย่างนี้นะคะ ชอบมากค่ะอันนี้จะชอบเสื้อผ้าโทนนี้มากเลยนะคะ FC นี่เลย อ้าวไปกันเลย นะคะ นอน โอ้ยนอนสบายมากเมื่อคืนนะคะ FC เนาะ นี่ ต้นนะคะ ขึ้นชั้นสองเลยนะคะ นี่นะคะพาขึ้นข้างบนนะคะ นี่เลย นี่นะคะ อันนี้ก็คือข้างบนนะคะ ข้างบน ตรงนี้ค่ะ โอ้โหนี่ค่ะ มีที่นอนพับอย่างนี้นะคะ ที่ไว้สำหรับแบบว่า มีมากันเยอะๆนะคะ เนี่ยนะคะ ก็ส่องมองเห็นข้างนอกได้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ส่วนห้องนอนแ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 อน โอ้นี่เลยนะคะ นี่สุดหรู โอ้โห หรูหราอลังการมากเลยนะคะ FC นี่ค่ะ จะเป็นโทนเดียวกันหมดเนาะ จะเป็นโทนเดียวกันหมดนะคะ เตียงนอนนะคะนี่ค่ะ ใหญ่มากนะคะ นอนได้สบายๆเลยนะคะนี่ค่ะ สำหรับครัวใหญ่หรือทัวร์นะคะที่จะมาแบบ เป็นรถตู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พากันมาเที่ยวหน้าเทศกาลหรือว่า มาเมืองมุกดาหารนะคะ แบบอยากอยู่แบบครอบครัวอย่างนี้นะคะ ก็ได้เลยนะคะนี่ค่ะ แบบครอบครัวแบบโอ้โห นะคะ เตียงนอนแบบ หรูหรามากเลยนะคะนี่คงไม่มีปัญญานะคะเนี่ย แต่อยากให้ FC ได้เห็นนะคะ ว่าที่เมืองมุกดาหารนี่มีคอนโดหรูอยู่ ที่หนึ่งคือพูลวิลล่านะคะ FC เนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็ได้นอนแบบหลับสบายมากเลยนะคะ นี่ค่ะเตียงไม้เนาะ นี่ค่ะ โอ้โหแบบ สุดยอดมากเลยนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะ สะอาดสะอ้านด้วยนะคะ นี่ก็ผ้าห่มโอ้ ลืมเอาผ้าห่มให้ บ่าวมืดเมื่อคืนเราก็ไม่ได้ขึ้นมาดูนะมาดูห้องนี้เหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนนะคะ มีผ้าห่มนี่ด้วยนะคะ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็โอ้เตียงใหญ่มากนะคะ ที่แม่นกนอนนะคะ แม่นกนอนกับหลานนะคะ เนี่ยนะคะ มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ นี่เลยค่ะ มีตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านี่ก็จะมีทุกห้องนะคะ FC นี่นะคะ อันนี้คือแม่นกนอนเมื่อคืนนี้นะคะ โอ้โห แม่นกจัดไว้สวยเลยนะคะ นะคะ ไปดูอีกห้องนึงนะคะ ใหม่แล้วนะคะ FC แต่ก่อนมันจะมี2เตียงนอนนะคะ แต่ก่อนมันจะมี2เตียงที่นี้เอาลงพื้นนะคะ เอาลงแบบ นี่เลยนะคะ นอนได้ 1 2 3 4 นี่6คนนะคะ 7 8 9 10 11 12 13 14โอ้โห เป็น20คนก็ได้เลยนะคะ FC นี่ค่ะ สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ โอ้โห แบบห้องนี้ใหญ่มากนะคะ FC เหมาะสำหรับที่หมายว่ามา2คันรถตู้เลยนะคะเนี่ยนะที่จะ มาพักได้เลยนะคะนี่ค่ะ โอ้โห สะดวกสบายมากเลยนะคะนี่ โอ้โห จะให้ FC ได้เห็นนะคะ โอ้โห เตียงนอนแบบนี่เลยนะคะ ที่นอน ห้องนี้ห้องใหญ่มากนะคะ นอนได้สบายๆเลยนะคะ FC จ้านะคะ นี่ค่ะ หรูหรามากนะคะ มีทีวีให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้านะคะ โอ้โห สุดยอดหรูมากนะคะ ห้องนี้นะคะจะพิเศษมากนะคะ FC จะพิเศษมากเลยนะคะ อันนี้ได้นอนกันรวมกันหลายๆคนนะคะ สำหรับที่มาเที่ยวหรือว่ามาเทศกาล ต่างๆนะคะ นี่ค่ะ มันจะมีเป็นแบบพิเศษก็คือ ห้องน้ำอยู่ใน ติดกับห้องนอนนะคะ FC นะคะ คราวที่แล้วนะ คราวที่แล้วฮันนี่ก็มานอนห้องนี้นะคะ คราวก่อนนะมานอนห้องนี้จะมีเตียง2เตียงนะคะ แต่ยกเตียงนั้นออกก็คือ ทำให้ได้นอนกันเยอะนะคะ ให้นอนกันเยอะ อันนี้จะพิเศษนะคะ พิเศษมาก คือมีห้องนอนมีห้องน้ำอยู่ ในห้องนอนนะคะ ไม่ต้องเดินออกข้างนอกนะคะเนาะ นี่นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ เปิดออกดูก็เห็น โอ้ มีบ้านของคนอื่นเขานะคะ อ่ะ นี่ค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ เราไปดูข้าง อีกที่นึงนะคะ นะคะ มีห้องน้ำอยู่ใน ตัว ด้วยนะคะนี่สะดวกสบาย โอ้นี่ค่ะ นี่ นอนแบบเป็น ทัวร์ใหญ่ๆเลยนะคะได้เลยนะคะแบบทัวร์มารถตู้2รถตู้นี่ได้สบายมากเลยนะคะ FC เนี่ยนะคะ มีทีวี นี่มีกระจกด้วยกระจก จ้า บอกข้าเถิดว่าใครนางงามเลิศในปัตตภีนะคะ อุ้ยเสื้อตัวใหญ่ๆนะคะ FC โอ้มันไม่มีตัวเล็กนะคะ มาดูห้องน้ำข้างบนบ้างนะคะ จะหรูขนาดไหน โอ้โหนี่ค่ะ ห้องน้ำก็สุดหรูเลยนะคะ FC นี่นะคะ ห้องน้ำก็สุดหรูมากเลยนะคะ มี ฝักบัวนะคะมีน้ำร้อนน้ำอุ่นนะคะ นี่นะคะ อ่างล้างหน้าเนาะค่ะเนาะ จะเป็นเหมือนกันนะคะข้างล่างก็เหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะอ่างล้างหน้านะคะกระจก อู้พื้นห้องน้ำนะคะใช้ปาเก้นะคะข้างล่างก็เหมือนกันนะคะปาเก้เหมือนกันนะคะนี่นะคะ แบบว่า ห้องนอน หรูหรามากนะคะขนาดเด็กๆเขายังรู้เลยว่า บ้านหรูนะคะ บ้านหรูนะคะราคานะคะ วันละนะคะ 7,500 นะคะไม่แพงนะคะสำหรับทัวร์นะคะทัวร์มานะคะทัวร์รถตู้ประมาณ20คนเนี่ยได้เลยนะคะ FC นะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของมนโอมโฮมซับนะคะ TP Skin นะคะเซรั่มนะคะเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำนะคะ 0985655266 นะคะเดี๋ยวเราไปดู ข้างล่างด้วยนะคะมีครัวใหญ่นะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ เราก็มา ห้องครัวเลยนะคะ นี่เลยนะคะห้องครัว มีหมดมีครบนะคะถ้าเราจะเข้าครัวทำครัวกินเองก็มีหมดนะคะมีหม้อคงหม้อข้าวนะคะนี่ค่ะ มีกระติกน้ำร้อนนะคะ มี นี่ค่ะ นี่นะคะ FC จบอยู่ที่ครัวนะคะ นี่นะคะ ปิกนิกสบายๆเลยนะคะ นี่นะคะ สบายมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ